Bong Dung ที่เหมือนกันทำน้องนะป้าโอเคอัดเรียบร้อย พูดเลย
วันนี้เราจะมา
บวกเลข
โอเค อ้าว1 บวก 1
1 บวก 1 2
2 บวก 2
2 บวก 2ได้ 4
5 บวก 2
5 บวก 2 7 7
โอ้ ทีนี้เอา9 บวก 2
9 บวก 2ได้ 11
โอ้ <laughs> เอา7 บวก 2
7 บวก 2ก็ได้ 9
โอ้ เอา4 บวก 4
4 บวก 4เดี๋ยวก่อน8
โอ้ เก่ง8 บวก 8
8 บวก 8 8ที่8เป็นวงกลมเหรอ
ใช่
วงกลมสองอันเหรอ
ใช่
อ๋อก็ได้ 16
โอ้โห เก่ง โอ้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปดูลบเลข
ลบเลข 1 ลบ 1
1 ลบ 1ก็ได้ 1ถูกต้องไหม โอเค ลองสิ
1 ลบกับ 1 ลบออก
เลขเท่าไหร่
หายไปทั้งหมดไหม
หายไป
ก็เป็น
0
โอเค 2 ลบ 1
2 ลบ 1 2
2 ลบออกไป 1 นิ้ว มีอยู่ 2 นิ้ว ลบออกไป 1 นิ้ว
หักออกไป 1 นิ้ว มันก็หักออกไป 1 นิ้วแล้วนี่
เอา 2 นิ้วขึ้นมาสิ
2 นิ้ว
แล้วก็หักออกไปนี่ในนี้นี่หักออกไป 1 นิ้ว
นี่มันก็กลายเป็นนี้
เหลือกี่นิ้ว
1 นิ้วหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องแล้ว 3 ลบ 1
3
เอา 3 นิ้วขึ้นมา
ลบ 1ได้ 2
4 ลบ 1
4 ลบ 1งั้นเหรอ 3หรือเปล่า
ว้าว เก่งมาก ทีนี้4 ลบ 2
4 ลบ 2ก็ได้ 2หรือเปล่า
โอ้ เก่งจังเลย โอเค 5 ลบ 1
5 ลบ 1อ๋อ5 ลบ 1 5 ลบ 1ขอคิดก่อน5 ลบ 1
มีอยู่ 5 นิ้ว เอาขึ้นมา 5 นิ้ว ลบออกไป 1 นิ้ว
เฮ้ยนับก่อน 1 2 5โอเค
ลบออกไป 1 นิ้ว
ลบออกไป 1 นิ้ว กลายเป็น 2 นิ้ว
มีอยู่ 5 นิ้ว ลบออกไป 1 นิ้ว
โอ้ย ได้ 4 นิ้ว
<laughs> โอเค เก่ง บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย นี่บวกเลข Bong Dung ที่เหมือนกันทำน้องแม่ป้า ไลค์โตเกกดใจก้าบายบาย